มันรวมอยู่ในนี้หลายสิ่งหลายอย่างนะเดี๋ยวผมขอเรียนนิดหนึ่งนะครับว่า วันนี้เรามีความจำเป็นอย่างยิ่ง ที่จะต้องประกาศให้ชาวโลกรู้ว่าประเทศไทยไม่รับอำนาจของศาลโลกไม่รับคำตัดสินของศาลโลก รัฐบาล ไม่ใช่เจ้าของประเทศ ประชาชนส่วนใหญ่พวกเราต่างหากคือเจ้าของประเทศ เพราะฉะนั้นวันนี้เป็นวันประกาศโดยแน่ชัดและ ได้แถมไปนิดนึงว่าเอ๊ะทำไมมีผมทำไมมีคุณสนธิ แล้วก็อ้าวคุณสนธิ ผมขอเก็บไว้ก่อนอย่าเพิ่งมานะก็เนื่องจากว่าผมอยู่ในภาวะที่แตกต่างจากอดีตแกนนำคนอื่นๆดังที่ได้แถลงไปแล้วหนึ่ง ผมเป็นประธานกองทัพธรรมมูลนิธิ กองทัพธรรมมูลนิธิเป็นมูลนิธิที่ตั้งขึ้นโดยกฎหมายนะครับซึ่งมีผมเป็นประธานกองทัพธรรมตั้งแต่ตอนก่อตั้งจนถึงวันนี้และกองทัพธรรมมูลนิธิได้ไปร่วมกับกองทัพประชาชนโค่นล้มระบอบทักษิณซึ่งเดิมอยู่ที่สวนลุมพินีแล้วก็ย้ายมาอยู่เชิงสะพานผ่านฟ้านั่นนะนี่แหละครับเป็นภาวะที่แตกต่างจากคนอื่นภาวะที่สองก็คือผมเป็นทหารและเป็นทหารผ่านศึกมาแล้วด้วย เพราะฉะนั้นมันเป็นเรื่องที่บีบบังคับว่าสำหรับเรื่องนี้ถ้าผมเสี่ยงไปเนี่ยแล้วอะไรจะเกิดขึ้นกับผมเนี่ยมันคุ้มค่านะถ้าผมไม่ออกมาเสี่ยงไม่คุ้มค่า พี่น้องประชาชนชาวสื่อมวลชนคงจำได้นะครับผมยกตัวอย่างเล็กๆในอดีตนะครับ ที่ผมออกจากทำเนียบมาแล้วถูกตำรวจจับในวันเลือกตั้งผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร ผมบอกกับแกนนำทุกคนบอกกับคุณสนธิเป็นคนแรกเลยคุณออกมาไม่ได้นะ เพราะคุณไม่ได้ตกในที่นั่งอย่างผมผมเคยเป็นผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครมา6 ปี และเป็นผู้ว่าราชการจังหวัดคนเดียวของเมืองไทยที่ได้รับรางวัลแม็กไซไซตั้งแต่มีผู้ว่ามาไม่เคยมีเลยนี่นะครับ ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครเป็นบุคคลสำคัญที่จะสนับสนุนการเลือกตั้ง ไม่ว่าจะเลือกตั้งส่วนท้องถิ่นหรือเลือกตั้งระดับประเทศก็ตามเพราะฉะนั้นผมในฐานะอดีตผู้ว่าผมต้องออกมาจับก็จับเป็นอะไรก็เป็นกัน นี่เห็นชัดนะฮะเหตุการณ์นี้ก็มาซ้ำกับเหตุการณ์ที่แล้วเหมือนกันเปรียบเลย เราโชคดีนะครับว่า พันธมิตรประชาชนเพื่อประชาธิปไตยนะทำอะไรพิจารณาอย่างรอบคอบพิจารณาแล้วพิจารณาอีกนะครับตามภาษาทหารเขาเรียกว่าการเสี่ยงที่ใคร่ครวญแล้วภาษาอังกฤษเรียกว่า calculated risk การเสี่ยงที่ได้มีการคิดคำนวณแล้ว พันธมิตรประชาชนเพื่อประชาธิปไตยทำอะไรมีหลักฐานเอกสารพร้อมมูลหมดทุกสิ่งทุกอย่างเห็นไหมครับที่อยู่ซ้ายมือนี่ที่แจกประชาชนไปราชอาณาจักรไทยกำลังจะเสียดินแดน3 ประเด็น33 ประเด็นถามตอบแล้วนี่แหละครับแถลงการของพันธมิตร มีหมดทุกอย่างเลยเราไม่ได้ขึ้นมาพูดลอยๆและผมขอเรียนทีนะครับก่อนที่ผมจะตัดสินใจนั้นผมได้หารือกับผู้หลักผู้ใหญ่ของบ้านเมือง เป็นผู้ใหญ่มากซึ่งอยู่ในเหตุการณ์ตอนที่ศาลโลกตัดสินเราเมื่อปี 5ไม่ใช่อยู่ดีๆนึกสนุกขึ้นมาไม่สนุกนะครับการที่ออกมาร่วมมือกับประชาชนอย่างเต็มที่มันไม่ใช่สิ่งที่น่ารื่นรมเลยผมเจอมาแล้ว384วัน384คืนเนี่ยรวมกับพวกเราด้วยเนี่ย มันไม่ใช่เรื่องน่าสนุกถ้าไม่จำเป็นจริงๆไม่ออกมาหรอกครับ
จริงๆแล้วการชุมนุมครั้งนี้เนี่ย ทุกเวทีมีพันธมิตรหมด ไม่ว่าจะเป็นที่อนุสาวรีย์ประชาธิปไตย ที่ผ่านฟ้าหรือที่มัฆวาน เพราะฉะนั้นแล้วพันธมิตรประชาชนเพื่อประชาธิปไตยจริงๆแล้วก็เข้าร่วมอยู่แล้ว นะฮะส่วนที่รอผมอยู่นั้นเขาก็สามารถเข้าร่วมได้ทุกเมื่อ วันนี้กลับเป็นเรื่องที่ดีเพราะมีเวทีให้เลือก มันเป็นซูเปอร์มาร์เก็ตของการชุมนุม นะฮะพอใจจะเข้าร่วมเวทีไหนนะฮะพอใจจะปฏิรูปการเมืองก็เวทีนั้นพอใจจะเอาเฉพาะล้างพรบนิรโทษกรรมก็ไปอนุสาวรีย์ประชาธิปไตย นะฮะมันมีได้หมดแต่ในที่สุดแล้วผมเชื่อว่าจะเป็นเวทีไหนก็ตาม แค่เฉพาะพรบนิรโทษกรรมอย่างเดียวไม่พอแล้ว ไม่พอแล้วนะฮะมันต้องเอามากกว่านั้นเหตุผลที่ต้องเอามากกว่านั้นเพราะว่าพรบนิรโทษกรรมนั้นมันเป็นแค่ ส่วนหนึ่งเท่านั้นเองหมดจากพรบนิรโทษกรรมแล้วยังจะมีเรื่องอื่นต่อเข้ามาอีกไม่หยุดยั้ง นะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยในขณะนี้อย่างที่ผมเรียนให้ทราบนะฮะ การที่ผมจะออกหรือไม่ออกนั้นเนี่ย ผมพร้อมจะออกกับพี่รองแต่พี่รองขอร้องไม่ให้ออกขอร้องอย่างจริงจังบอกว่าสนธิอย่างน้อยที่สุดเก็บคุณเอาไว้สักคนหนึ่ง ถ้าทุกอย่างมันล้มเหลวแล้วยังมีคุณเหลือคนสุดท้าย ผมถือว่านี่เป็นการให้เกียรติแต่ก็ในขณะเดียวกันเป็นการสร้างภาระให้ผมอย่างยิ่งใหญ่ที่สุด นะซึ่งผมไม่รู้ว่าเมื่อวันนั้นมาถึงแล้วเนี่ยผมจะทำยังไงได้บ้าง
และคุณสนธิพร้อมที่จะขึ้นเวทีที่ผ่านฟ้ากับผมตั้งแต่เมื่อวานนี้แล้วนะ นี่เรื่องจริงเลยนะผมบอกคุณยังไม่ต้องขึ้นคุณยังไม่ต้องขึ้นเวทีเก็บไว้เป็นตัวสำรองก่อนนะไม่ใช่ว่าผมอยากโตคนเดียวเพราะคุณสนธิเวลาพูดกับใครแล้วเนี่ย แกมีวิญญาณของสื่อใช่ไหมแกพูดแล้วเข้าใจเห็นแจ่มแจ้งทะลุปลุกโปร่งไปหมดไม่เหมือนผมเนี่ยที่เป็นทหารแก่ๆใช่ไหมพูดยังไงก็สู้แกไม่ได้ขึ้นเวทีก็สู้แกไม่ได้แต่ผมขอร้องแกไว้เท่านั้นเองแหละครับ
ถ้าการเคลื่อนไหวโดยรวมของประชาชนทุกกลุ่มรวมถึงกลุ่มพันธมิตรเองด้วยอะค่ะ ถ้าเกิดมามันไปถึงจุดที่อาจจะล้มรัฐบาลได้จริงมองว่าการยุบสภาหรือว่าในจุดนั้นจะเป็นทางออกของประเทศ
การยุบสภ
ในนี้เราบอกไปแล้วนะในแถลงการว่าไม่พอนะครับ
ามันไม่ใช่ทางออก มันไม่ใช่ทางออก
นี่แถลงการที่ผมอ่านไป
ผมมองว่าเมืองไทยจะต้อง ยุตินักการเมืองอย่างน้อย2 หรือ 3 ปี นะฮะต้องถวายอำนาจคืนพระเจ้าอยู่หัวไปเลยให้พระองค์ท่านพระราชทานใครก็ได้มาดูแลประเทศสัก 2-3 ปีแล้วเรามานั่งคุยกัน ว่าการเมืองในอดีตที่มันเป็นอย่างนั้นเนี่ยที่มันไม่มีประสิทธิภาพประสิทธิผลเนี่ยมันเป็นเพราะอะไร นะฮะมันเป็นเพราะอะไรถึงการเมือง ถึงสามารถที่จะทำให้คนอย่างนายทักษิณชินวัตร ซึ่งเป็นนักโทษเร่ร่อนอยู่นอกประเทศสามารถตั้งน้องสาวตัวเองขึ้นมาเป็นนายก และสามารถที่จะกำหนดว่าใครจะเป็นรัฐมนตรีได้ และสามารถที่จะกำหนดว่าใครจะเป็นผู้บัญชาการตำรวจนครบาล ทุกคนตำรวจ ส่วนใหญ่ต้องไปกราบเท้าทักษิณชินวัตร เพื่อขอตำแหน่ง แล้วในขณะเดียวกัน การเมืองแบบนี้มันไม่ใช่การเมืองที่คุณจตุพรพรหมพันธ์หรือคุณธิดาถาวรเศรษฐ์บอกว่าเราต้องสู้เพื่อประชาธิปไตย คนพวกนี้พูดไปไม่อายตัวเองเลยแม้แต่นิดเดียว ว่าสิ่งตัวเองพูดนั้นเป็นเรื่องโกหก ทั้งมวลไม่มีเหลือมันการเมืองประเทศอะไรกันนะแม้กระทั่งนักเขียนคอลัมนิสต์ของ สำนักข่าวบลูมเบิร์ก ยังเขียนออกมา ชัดเจน แล้วว่ามันเป็นการเมืองที่จะต้องการที่จะตั้งสาธารณรัฐ ชินวัตร พูดอย่างนั้นชัดเจนเลยนี่ฝรั่งเขียนนะไม่ใช่ผมเขียน
คุณสนธิคะรบกวนนิดนึงค่ะที่บอกว่าต้องเว้นวรรคนักการเมือง2 ถึง 3 ปีเนี่ยแล้วถวายคืนไปลักษณะของผู้มาบริหารเนี่ยต้องเป็นคนยังไงคะ
ไม่ทราบผมว่าการบริหารงานคือบริหารชั่วคราว เพื่อให้ สังคมเนี่ยได้มี การตกผลึกว่าระบบการเมืองที่เป็นที่เราเรียนแบบฝรั่งมา 100% เนี่ยมัน ไม่ work อีกต่อไปแล้ว เราควรจะมีระบบการเมืองแบบไหนที่ข้อที่หนึ่งที่ไม่มีการลงทุนทางการเมืองทุกวันนี้สส ของพรรครัฐบาลมีอยู่310คน คนละ50ล้านบาท 15,000 ล้านบาท 15,000 ล้านบาทซื้อประเทศไทยได้เพื่อแลกกับยกตัวอย่างงบประมาณน้ำ 3.5 แสนล้านบาท 350,000 ล้านบาท 10% ก็คือ 35,000 ล้านบาท แค่โครงการเดียวก็เอาเงินคืนมาแล้วนี่ไม่ใช่เป็นการทำงานเพื่อประชาชนแต่นี่เป็นการทำงานเพื่อ คืนการลงทุนให้กับนักลงทุน และลักษณะการลงทุนทางการเมืองเป็นอย่างนี้จริงๆไม่ว่าจะเป็นพรรคเพื่อไทยไม่ว่าจะเป็นพรรคคุณบรรหารศิลปอาชาพรรคสายคุณสุวัสดิ์ลิปตพัลลภทักษิณชินวัตร เป็นอย่างนี้จริงๆคำถามคือเราจะนั่งอยู่อย่างนี้อีกนานแค่ไหน ผมนึกบอกว่าประเทศชาติต้องให้มันล่มสลายไปคนไทยถึงจะรู้สึก คนไทยถึงจะรู้สึกแล้ววันนี้มันก็ใกล้เข้ามาแล้วยังดีที่ผมต้องขอบคุณพรรคประชาธิปัตย์ที่เขาลุกขึ้นมาสู้ถึงแม้จะช้ากว่าที่ผมขอร้องเขาแต่ก็ไม่เป็นไร ผมหวังว่าเขาไม่ถอดใจ เขาไม่มีทางเลือกแล้วเขาต้องเดินหน้าต่อแล้วจะเดินหน้าต่อแค่ นิรโทษกรรมอย่างเดียวไม่พอเชิญฮะ
คุณสนธิครับคุณสนธิกำลังพูดถึงมาตรา 7ในรัฐธรรมนูญแล้วว่า
ผมไม่ทราบมาตราไหนก็ตามผมไม่รู้ผมไม่อยากจะพูดเรื่องนั้นนะผมไม่อยากลงรายละเอียดในเรื่องของกฎหมายแต่ว่าถ้าคุณล้มรัฐบาลชุดนี้ได้สมมุติคุณล้มได้ นะฮะก็น่าที่จะถวายคืนพระราชอำนาจไปเลยเพราะว่าผมยกตัวอย่างให้ฟังง่ายๆถ้าสมมุติว่าเกิด มีสุญญากาศเกิดขึ้นสส310คนที่ยกมือเพื่อ ให้มีการแก้รัฐธรรมนูญแล้วเกิดผิดรัฐธรรมนูญแล้วก็หมดสภาพการเป็นสสไปเนี่ยมันเกิดสุญญากาศในสภาจะทำยังไงต่อไปตรงนั้นต่างหากที่ผมมองนะครับ
เรายังไม่ได้วาง กรอบความคิดไปไกลถึงขนาดนั้นนะ
ครับ
เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวผมขอเน้นอีกทีนะ เพราะผมกลายเป็นจำลองกลายเป็นจำเลยแล้ววันนี้ ว่าทำไมปลีกตัวออกมาคนเดียวในบรรดาอดีตแกนนำของพันธมิตรประชาชนเพื่อประชาธิปไตยเมื่อกี้ผมพูดไปแล้วขอพูดเพิ่มเติมนะครับว่า ประเด็นสำคัญประเด็นหนึ่งก็คือ ผมเป็นทหารผ่านศึก ที่อยู่ในโครงการป้องกันไกลบ้าน อาสาไปรบถึงเวียดนามอาสาไปรบถึงลาวเพื่อไม่ให้ข้าศึกมันมาชิดติดแดนไทยแล้ววันนี้เรากำลังจะสูญเสียดินแดนผมอยู่ได้ยังไง ที่โรงเรียนในร้อยพระจุลจอมเกล้าสมัยเราเป็นนักเรียน105 ปีต่อเนื่องกันน่ะเวลาผ่านพระบรมรูปของ ในหลวงรัชกาลที่5จะต้องทำความเคารพแล้วกล่าวด้วยเสียงอันดังว่าข้าจักรักษามรดกของพระองค์ท่านไว้ด้วยเลือด เพราะฉะนั้นผม ไม่ได้อยากใหญ่อยากโตนะด้วยภาวะบังคับด้วยภาวะที่จำเป็นจริงๆอ่ะเพราะฉะนั้นผมพูดวันนี้สั้นๆว่า พลตรีจำลองศรีเมือง ออกมาเสี่ยงคราวนี้เพื่อชาติและราชบัลลังก์มีอะไรไหมเป็นไรเป็นกัน
เชิญ
ที่มองว่า2-3 ปีนี้ว่าสถานการณ์เมืองเนี่ยคนการเป็นทหารหรือเป็น
ผมว่าอย่างนี้อย่าเพิ่งพูดเลยนะฮะวันนี้เพราะว่ามันไม่เป็นคุณถามผมผมก็เลยหลุดออกมาแต่ผมกำลังคิดว่าวันนี้ให้พี่รองเป็นพระเอกไม่ใช่จำเลยนะฮะ พี่รองกับผมเนี่ย มีสัญญาใจกันเยอะมาก เมื่อคืนนี้ผมจะไปขึ้นเวทีกับพี่รองที่ผ่านฟ้า พี่รองบอกไม่ให้ผมยังไม่ให้คุณไป นะเมื่อเช้านี้ก็พูดกันยาวพอสมควร จบพี่รองบอกว่าส่วนที่เก็บเอาไว้เป็นลูกธนูสำรอง เผื่อพวกผมธนูมันด้าน จะได้ใช้ธนูดอกสุดท้าย นะฮะเก็บรักษาไว้หน่อย
เป็นห่วงประชาชนจะมีการปะทะกันมากไหมคะในช่วงระยะเวลานี้เพราะว่า
ผมคิดว่า
เดี๋ยว สำหรับวันนี้ประเด็นวันนี้นะที่เราออกมาไม่รับอำนาจศาลโลกผมอยากจะรู้ไอ้คนกลุ่มไหนที่มันอยากจะเสียดินแดนไหนมันปรากฏตัวมาที่มันจะมาปะทะมีไหม มีก็แสดงมันเป็นคนขายชาติ ก็ชาติจะเสียดินแดนอยู่แล้วยังมาต่อต้านเราอีกได้ยังไง